ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีชุดพลังงานโซลาร์เซลล์แบบประหยัดนะครับ ทำตามได้นะครับ คือไม่สงวนนะครับ ผมไปหาซื้ออแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แบบ แปดสิบ วัตต์นะครับ มาหนึ่งแผงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่า Control Charger นะครับ ผมเอาตัว สามสิบ แอมป์มานะครับ เพื่อรองรับกับการเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ชุดนี้ผมใช้พัดลมแบบ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็อันตัวนี้เขาเรียกว่า อินเวอร์เตอร์นะครับ ไว้แปลงไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จากแบตเตอรี่ครับ เป็นไฟบ้านนะครับ เอาไว้ใช้กับทีวีได้นะครับ ถ้าอีกรุ่นหนึ่งใช้กับสว่านได้นะครับ แต่ตัวนี้ถูกลงมาหน่อยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นหลอดกลมนะครับ แบบ สิบสอง โวลต์เช่นกันนะครับ อันนี้หลอดผอมนีออนนะครับ ข้างในเป็น แอล อี ดี นะครับ อ่า ก็ประหยัดไฟเหมือนกันนะครับ สิบห้า วัตต์นะครับ สองหลอด แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่เสียบบุหรี่ของรถยนต์นะครับ เราเอามาประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็สามารถเสียบโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ มีสายไฟ ห้า เมตรนะครับ อ่ะ อันนี้ไปแจ้งช่างก็ได้หรือไปแจ้งร้านได้นะครับ ชุดนี้นะครับ ผมซื้อมาประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ต้นทุนประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ ครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะ แล้วก็เอามาต่อเองนะครับ แบตเตอรี่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ซื้อแบตมือสองจากร้านแบตเตอรี่นะครับ ผมเอามาพ่วงสองหลอด เอ่อ สอง สอง สองก้อนนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งคืนเหมือนกันนะครับ โอเคครับผม ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ อยากจะได้ชุดประหยัดประหยัดแบบนี้นะครับ อ่ะ เย็นสบาย แล้วก็สว่าง แล้วก็บันเทิงนะครับ แล้วก็ใช้กับเสียบกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้เอาไปทำตามได้นะครับ ราคาหมื่นกว่าบาทครับผม